อันนี้เกินมานิดนึงนะไม่เป็นไรก็ตีไปตั้ง60 ซีซีนี่จะมีเข็มฝั่งนี้ไม่มีเข็มนะครับให้เรา1 2 3ปิดนะครับ สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับผมกับช่อง KHAK CHANNEL วันนี้ผมมาตอบคำถามพี่คนนี้เขาเลยนะครับพี่เขาถามเข้ามาว่าเติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์เติมอย่างไรเติมเข้าทางไหนนะครับก่อนที่เราจะไปเติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์รถเราเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนเลยนะครับทุกคนว่าคอมเพรสเซอร์รถเราเนี่ยเป็นระบบอะไรนะครับใช้น้ำมันคอมเพรสเซอร์เบอร์อะไรนะครับแล้วก็เติมน้ำยาแอร์เบอร์อะไรนะครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรใช่ไหมครับทุกคนเราสามารถเช็คได้ที่แผ่นเพจนะครับอยู่ใต้ฝากระโปรงรถเราเลยอย่างของผมเนี่ยเป็น chevrolet aveo ปี 09 นะครับทุกคนก็นี่เลยครับเหมือนในรูปเลยเขาบอกระบุไว้ชัดเจนแล้วนะครับแล้วทำไมเราถึงต้องเติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์ เมื่อไหร่ก็ตามที่ระบบแอร์รถยนต์ของเรามีการรั่วไหลหรือรั่วซึมนั่นก็หมายความว่าน้ำมันคอมเพรสเซอร์ของเราได้รั่วไหลออกไปพร้อมกับน้ำยาแอร์แล้วนั่นเอง และข้อสังเกตข้อที่ 2 ก็คือให้เราสังเกตเสียงของคอมเพรสเซอร์ขณะทำงานว่ามีเสียงดังกว่าปกติหรือไม่ถ้าหากมีเสียงดังกว่าปกติเราจำเป็นจะต้องเติมน้ำยาเข้าไปเพิ่ม เพื่อให้เพียงพอต่อการหล่อลื่นในระบบด้านใน โอเคนะครับสำหรับใครที่เข้าใจระบบของแอร์แล้วเราไปดูขั้นตอนและวิธีการทำในคลิปวิดีโอต่อไปนี้เลยครับ โอเคครับทุกคนเราก็มาดูอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก่อนเลยนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือจะเป็นหัวเกจนะครับ ตัวเกจแล้วก็ ตัวต่อเกจนะครับ ต่อมาก็จะเป็นถุงมือนะครับไว้ใส่กัน เลอะเวลาที่เราเติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ ต่อมาก็จะเป็นน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับผม น้ำมันคอมเพรสเซอร์กับน้ำยา แอร์ใช้เบอร์เดียวกันนะครับทุกคน 134A นะครับ แล้วก็จะเป็นกระป๋อง ตัวนี้ผมทำการ ขีด mark ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็น50 ซีซีกับ100 ซีซีเดี๋ยววิธีคำนวณผมจะมาคำนวณตอนที่จะเติมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับต่อมาก็เป็นคัตเตอร์เลยนะครับผม แล้วก็กระดาษเช็ดชู่ครับกัน เปื้อนกันเลอะนะครับมาเรามาเช็คน้ำยาแอร์ก่อนเลยนะครับ ขออนุญาตใส่ถุงมือครับผมโอเคครับทุกคนเราก็มาต่ออุปกรณ์กันเลยนะครับประกอบอุปกรณ์ก่อน ตึงๆมือพอนะครับไป เกาะให้ดีนะครับเกาะให้แน่นๆนะครับทุกคน แล้วก็มาดูวิธีต่อเลยนะครับวันนี้เราจะมาต่อ สายน้ำยาเพื่อเช็คน้ำยาก่อนนะครับทุกคน ก็ ของ chevrolet aveo นะครับฝาจุกเขาจะบางรุ่นก็เป็นสีดำมาอย่างนี้นะทุกคนแต่จริงๆฝั่งสีดำเนี่ยมันคือฝั่ง low นะฮะ ถ้าฝั่ง high จะเป็นสีนี้นะครับทุกคน โอเคมาเรามาต่อเลยนะครับ ก็ทำการกดลงไปให้ล็อกเลยนะครับทุกคน เรียบร้อยนะครับให้มันดังปักนะครับผม หลังจากนั้น เราก็จะไปสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับเพื่อดูแรงดันของแอร์นะครับ ขณะที่รถยังไม่สตาร์ทนะครับแรงดันของน้ำยาแอร์ด้านในก็พุ่งอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปสตาร์ทดู นี่ครับขณะที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ทำการ เปิดแอร์ด้านในนะครับจะเห็นว่าเข็ม ตกลงมานะครับตอนนี้ถือว่าน้ำยาแอร์ก็ขาดนะครับขาดในระบบแต่ยังไม่ถึงหมดนะครับทุกคน ก็เราจะต้องเติมให้อยู่ประมาณสัก35 ถึง 40แล้วกัน โอเคครับทุกคนมาเราก็มาเตรียมน้ำมันคอมกันเลยนะครับ อันนี้ก็ หาเก็บแถวๆบ้านที่มันมีลักษณะแบบนี้ครับอะไรก็ได้นะครับทุกคนที่มันเป็นแหลมๆนะ อันนี้ผมจะเขียนไปแล้วนะครับ50 ซีซีกับ100 ซีซีนะครับอันนี้ผมจะเติมเข้าไปก่อนสัก50 ซีซีนะครับผมเพราะว่าของผมมีการรั่วซึมไม่หนักมากคาดว่าน้ำมันคอมเพรสเซอร์อาจจะออกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับทุกคน ก็เทเข้าไปเลย ผมจะต้องหาที่มืดๆดูนะครับ นะทุกคนเห็นไหม ในกล้องเห็นไหมเอ่ย อันนี้เกินมานิดนึงนะไม่เป็นไรก็ตีไปตั้ง60 ซีซี ได้ครับผมก็จะใช้เติมประมาณนี้นะครับผมไป ส่วนใครที่หาขวดไม่ได้นะครับใช้เทคนิคผมก็ได้นะทุกคนคือเราใช้ไฟส่องเข้าไปแล้วก็ ค่อยดูว่ามันอยู่ในระดับที่เราขีดไว้ไหมนะครับ แต่ก็นี่ก็ ลบหมดแล้วล่ะครับ แล้วเราก็ เอาฝาปิดเข้าไปนะทุกคน มาเลยเรามาถอดสายตัวเกจวัดนะทุกคน เอาเฉพาะสายสีน้ำเงินมานะครับ แล้วก็ถอดตัวนี้ออกเลย นะครับ นี่ครับทุกคน ให้จับแบบนี้นะทุกคน จับให้ หัวเสมอกันนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็จะสังเกตว่า ฝั่งนี้จะมีเข็มฝั่งนี้ไม่มีเข็มนะครับให้เราเอาน้ำยาเนี่ยเติมอัดเข้าไปฝั่งที่ไม่มีเข็มนะครับ ให้กดหัวเข้าไปเลยนะทุกคน กดแบบนี้ แล้วก็บีบ พยายามบีบอย่าให้อากาศเข้านะทุกคน ไล่ไปจนกว่าน้ำมันจะออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับทุกคน นะครับน้ำมันโผล่อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ นี่โผล่แบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็ทำการ เก็บ ล็อกใส่หัวได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรา เนี่ยฮะ น้ำยาแอร์ให้เต็มนะครับผม พยายามอย่าให้อากาศเข้าด้านในนะครับถ้าเข้าเล็กน้อยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ต่อมา ให้เรามาเข้าตรงนี้เลยนะครับ จะเข้าหัวเกจก็ได้นะครับ หรือจะผ่านกระป๋องเลยก็ได้นะครับ มาเดี๋ยวผมเติมผ่านกระป๋องเลยแล้วกันนะครับทุกคน ก็คือ เราไม่ต้องผ่านเกจนะครับเพราะตอนนี้เราไม่ได้วัดแรงดันแต่เราจะใช้ วิธีการเติม ใช้น้ำยาแอร์เป็นตัวดันน้ำมันคอมเข้าไปในระบบนะครับ งั้นเราก็ต่อได้เลยนะครับ หมุนเข้าไปเลย ก็ล็อกให้แน่นนะครับทุกคน แค่นี้เลย นะครับ แล้วก็ทำการต่อเลย นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้มือ กำท่อไว้ด้วยนะครับถ้าเรากดแรงไปมันอาจจะ ข้อต่ออาจจะหลุดได้หักได้นะครับ กด นี่ให้มันดังกิ๊บนะครับพอดังกิ๊บแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนอันนี้ก็แน่นแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเข้าไปทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ แต่ก่อนอื่นต้องหาที่ตั้งให้ดีนะทุกคนตอนนี้อันตรายมากถ้ามันล้ม โอเค ก็จะเอาไว้ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปสตาร์ทรถก่อนครับผม ครับหลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะทุกคน สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วเปิดแอร์ให้สุดนะครับเปิดพัดลมแอร์ให้สุดเหมือนเช่นเดียวกันกับที่เราเติมน้ำยาแอร์เลยนะครับ แล้วเราค่อยมาทำการเปิด 1 2 3ปิดนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์1 2 3ปิดนะครับ อันเนี้ยน้ำยาแอร์น่าจะเข้าน้ำมันคอมน่าจะเข้าไปในระบบเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วเดี๋ยวมาเช็คน้ำมันคอมกันว่า ไหลเข้าไปในระบบหมดหรือยังครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผมจะเข้าไปทำการดับเครื่องยนต์ก่อนนะครับผม
กรณีของผมจำเป็นต้องดับเครื่องยนต์นะครับทุกคนเพราะชุดฝาครอบสายพาน timing ของผมไม่มีส่วนของใครมีไม่ต้องดับเครื่องยนต์ก็ได้นะครับผม
ครับแล้วเราก็ทำการปิดเหมือนเดิม ปิดเสร็จแล้วนะครับ ให้ตัวนี้ต้องระวังมากเลยนะครับอย่าเพิ่งหมุนตัวนี้นะครับเพราะว่าแรงดันจาก ในระบบ L อ่ะมันจะดันออกมาตามสายนะครับ เราแค่ปิดเกจตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็ มาถอดนี่ก่อนเลยนะครับกดออกนะครับ แล้วเรามาเช็คน้ำมันคอมที่สายกันนะครับว่า ไหลเข้าไปหมดหรือยังนะครับ นี่นะทุกคน ไม่มีในสายแล้วนะครับไม่มีหยดแล้วนะครับผมแสดงว่าน้ำมันได้เข้าไปในระบบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมอีกครั้งนะครับทุกคน เหมือนเดิมเลยนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่ผมเติมเข้าไปก็ยังไม่หมดนะครับ ก็เหมือนเดิม กดช้าๆนะทุกคน ดันไปเรื่อยๆนะครับ พยายามอย่าให้อากาศเข้านะครับ นี่ครับทุกคน ออกมาแล้ว เต็มพอดีถ้าประมาณ60 ซีซีนะทุกคน ก็น่าจะ หมดแล้วครับ นะฮะลดละ ถ้าเรายกต่างกันน้ำมันมันก็จะไหลขึ้นมานะครับ เสร็จเรียบร้อยอันนี้ผมว่า50 60 ซีซีนะครับ สองสายนี้พอดีเต็มนะครับผม ถ้าใครไม่มี ตัวตวงก็ไม่เป็นไรนะผมว่าใช้สองสายเนี้ย50 ซีซี ถ้าเราจะเติมแค่ ถ้าซึมไม่เยอะมากก็เติมไปสัก25 ซีซีก็แสดงว่าสายเนี้ย1เส้นพอนะครับไม่ต้องตวงนะเทจากขวดลงในนี้ได้เลยนะครับ โอเคเหมือนเดิมนะครับทุกคน เสร็จแล้ว แล้วก็ทำการประกอบหัวจุกได้เลยนะครับ โอเค อันนี้ก็ เข้าที่ขวดได้เลยนะครับ เข้าที่กระป๋องได้เลยนะครับเรียบร้อยนะ โอเค เหมือนเดิมครับ เราก็จะมาหาที่ตั้ง ตั้งตำแหน่งเดิมเลยนะครับทุกคนต้น ขาค้ำฝากระโปรงจะได้ช่วยล็อกสายไว้ด้วยนะครับ ใช้มือล้วงนะครับ กดไว้นะครับ แล้วก็เอาจุกลงไป ดันให้มันดังกับนะครับ นี่แค่นี้พอนะครับ เรียบร้อยแล้ว เหมือนเดิมครับผมเราก็จะทำการเข้าไปสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะครับแล้วก็เปิดแอร์แล้วเราทำการเปิดวาล์วที่กระป๋องแอร์นะครับ โอเคนะครับทุกคน หลังจากด้านในเราก็ทำการเปิดแอร์เรียบร้อยนะครับแล้วก็ เปิดพัดลมเบอร์สุดแล้วนะครับ เราก็มาทำการเปิดวาล์วตัวนี้เหมือนเดิมนะครับนับ1 ถึง 3 วิพอนะครับไม่ต้องนานนะครับ1 2 3พอนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับ1 2 3พอนะครับผมแค่นี้พอนะครับ แล้วก็ทำการ ดับเครื่องยนต์ก่อนเลยนะครับแล้วเราจะมาเช็คน้ำยาแอร์ในระบบอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่เรา ดับเครื่องยนต์เสร็จแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิม เวลาถอดห้ามเด็ดขาดเลยนะครับห้ามถอดฝั่งนี้ก่อนนะครับไม่งั้นน้ำยาจะวิ่งออกจากระบบทั้งหมดเลยนะครับเพราะตัวนี้ของเรามันไม่มีปุ่มเปิดปิดนะครับ โอเคทำการปลดล็อกดึงขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ มาดูน้ำมันคอมกันว่ามันออกไปหมดหรือยังนะครับ อันนี้จะต้องเช็คทุกครั้งนะครับเผื่อน้ำยาแอร์ในกระป๋องของเราใกล้หมดแรงดันอาจจะไม่ถึงนะทุกคนแต่ของผมยังเหลืออยู่ประมาณครึ่งกระป๋องนะครับก็ถือว่าเยอะนะทุกคน โอเคเรามาเทน้ำมันดู ไม่มีน้ำมันค้างสายแล้วนะทุกคนนั่นแสดงว่าเข้าในระบบหมดแล้วนะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำมันคอมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาทำการต่อเกจวัดเช็คน้ำยาเช็คดูน้ำยาก่อนเลยนะครับผม การต่อสายเกจก็ ระวังนิดนึงนะครับฝั่งที่มีสอน จะอยู่ฝั่งหัวเกจนะครับ จะมีสอนด้านในอีกฝั่งหนึ่งจะไม่มีสอนนะครับจะไม่มีเข็มนะครับ ฝั่งที่มีเข็มต่อกับตัว หัวจุกนะครับ โอเค ส่วนฝั่งที่มันไม่มีสอนเนี่ยนะฮะเราก็เอาเข้ากระเกียบด้านบนได้เลยมา ทีนี้เราก็มาทำการ เหมือนเดิมครับ ล็อกสาย กด โอเค ครับแล้วเราไปดูที่เกจครับผมเห็นไหมครับ แรงดันน้ำยาขณะปกติที่เราไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์จะอยู่อย่างนี้นะครับผม ต่อมา เราจะมาต่อ เข้ากับกระป๋องแอร์เลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับผม หมุนให้สุดนะครับทุกคน โอเค ครับ แล้วก็ ที่ตั้ง นะ ประมาณนี้ก็ได้นะครับทุกคน หลังจากที่เราต่อเข้าระบบแล้วนะครับ หลังจากที่เราต่อเข้าระบบแอร์เรียบร้อยนะครับผมให้เราทำการ เปิดเอาน้ำยาแอร์ออกมาก่อนเลยนะครับ เปิดน้ำยาแอร์เลยนะครับ พอเราเปิดสุดแล้วนะครับ ให้เราทำการไล่ อากาศนะครับด้วยการหมุน สัก3 ครั้งพอแค่นี้พอนะครับผม เสร็จเรียบร้อย ให้เราปิดกระป๋องก่อนนะครับ ปิดกระป๋องน้ำยาแอร์ก่อนนะครับทุกคน โอเค ปิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราเข้าไปสตาร์ทเครื่องทีหนึ่งแล้วก็ไล่น้ำยาเข้าไปในระบบใหม่อีกรอบนะครับ โอเคนี่คอมแอร์ทำงานนะครับเมื่อสักครู่คอมแอร์ตัดอยู่นะครับผมตอนนี้คอมแอร์ได้ทำงานแล้วนะครับ ขั้นตอนการเติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์ได้สิ้นสุดไปแล้วนะครับทุกคนอันนี้ผมจะมาเติมน้ำยาแอร์เพิ่ม ที่มันขาดจากระบบไปนะครับเพิ่มเติมให้มันเต็มในระบบนะครับแล้วจะมาดูว่าแอร์เราจะมีความเย็นมากขึ้นไหมนะครับในกรณีนี้เราใช้เติมแบบชั่วคราวนะครับในระหว่างที่รองบหรือว่ารอเข้าไปทำการแก้ไขจุดรั่วนั้นๆนะครับ วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับแต่สิ่งสำคัญเลยถ้าเกิดเราไม่มีความรู้พื้นฐานผมแนะนำให้ไปหาช่างนะครับ มาเดี๋ยวเรามาปล่อยน้ำยาแอร์เข้ากันเลยครับผม จะเห็นเข็มว่าตอนนี้อยู่ประมาณ30เนาะเราจะเปิด เปิดไว้เลยนะครับ พอเปิดน้ำยาแอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราเปิดเกจตรงนี้นะครับผมเริ่มอัดน้ำยาเข้าไปเปิดปิดนะครับ เปิด แล้วก็ปิดนะครับผม เปิด แล้วก็ปิดนะครับ เปิด แล้วก็ปิดนะครับผม อันนี้ผมจะเติมขณะที่เครื่องยนต์ทำงานรอบเดินเบาเนี่ย ผมจะอัดเข้าไปสัก40นะครับตอนนี้ เราก็เปิดน้ำยาเข้าไปสักครู่แล้วก็ทำการเร่ง เครื่องยนต์ขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนน้ำยายังไม่เต็มเท่าไหร่เราก็อัดเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เปิด ปิด เปิด แล้วก็ปิด เห็นไหมครับทุกคนอยู่ที่40นะครับ โอเคผมจะอัดน้ำยาแอร์เข้าไว้เพียง40นะครับตอนนี้เราก็สตาร์ทเครื่องรถไว้ก่อนนะครับผมเพื่อให้ คอมเพรสเซอร์ได้ทำงานตลอดเวลานะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมเปิดกระจกประตูนะครับเพื่อให้คอมเพรสเซอร์ทำงานตลอดเวลาขณะที่เราเติมน้ำยาเข้านั่นเองนะครับผมถ้าหากว่าเราไม่ได้เปิดประตูไม่ได้เปิดหน้าต่างไว้เวลาที่เราเติมน้ำยาแอร์เข้าไปเนี่ยเกิดคอมเพรสเซอร์เนี่ยเขาปรับความเย็นได้แล้วเขาทำการตัดการทำงานขึ้นมามันจะทำให้ระบบแอร์ของเราเกิดการอุดตันเกิดการจับเป็นก้อนน้ำแข็งทำให้ระบบแอร์ของเราเนี่ยเสียหายได้นะครับทุกคน ครับ ก็ปล่อยรถ รอบเดินเบาไปเรื่อยๆนะทุกคน ยังได้อีกนิดหน่อยนะครับผมจะเปิดเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็เร่งเครื่องยนต์ให้อยู่ 1,500 รอบนะครับ เห็นไหมครับ พอเราปล่อยรอบเดินเบาเข็มก็จะวิ่งไปที่40ผมว่าแค่นี้โอเคแล้วนะครับทุกคนก็ เดี๋ยวเราไปสรุปหลังการ ที่ผมเซ็ตเครื่องเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งครับผม หลังจากที่เราทำการเติม ทั้งเพิ่มน้ำยาเข้าไปแล้วก็เติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์ไปเรียบร้อยนะครับผมมาตอบคำถามเม้นที่พี่เขาถามว่า วิธีเติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์เติมยังไงเติมเข้าทางไหนนะครับผมก็เลยถือโอกาส ได้ซื้อน้ำยาคอมเพรสเซอร์มาเติมพอดีนะครับ ก็คือตัวน้ำยาคอมเพรสเซอร์ของเราจะต้องเบอร์เดียวกันนะครับ 134A นะครับผม 13 R134A นะครับ สองตัวเนี่ยส่วนตัวสเปคของรถแต่ละรุ่นนะครับ ใช้วิธีการเติมน้ำยาเติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์เหมือนกันนะครับแต่เราจะดูที่แผ่นเพจนะครับเพจเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูเพราะของผมเพจหายนะครับทุกคน ดูที่แผ่นเพจหรือว่าที่เลยนะครับเขามีบอกไว้ ระบุไว้อยู่แล้วนะครับ ที่สำคัญเลยห้ามซื้อผิดห้ามใช้ผิดประเภทนะครับน้ำยาต้องตรงกันเพราะว่าทั้งสองตัวเนี้ยจะทำงานร่วมกันนะครับ วิ่งไปด้วยกันนะครับตามระบบแอร์ของเราจะต้องมีน้ำมันและมีน้ำยา ไปพร้อมกันทำงานคู่กันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อน้ำมัน คอมเพรสเซอร์ผิด ในอนาคตคอมเพรสเซอร์เราอาจจะเสียหายหรือพังได้เลยนะครับทุกคนอาจจะเสียเงินก้อนใหญ่นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปสำหรับ EP ต่อไปเรามารอลุ้นแล้วก็ติดตามผมดูนะครับว่าจะพาทุกคนทำอะไรกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ